อ่าสวัสดีครับ ผมครู Janenarong Aramrattanachai นะครับ วันนี้เราจะมาพูดเรื่องการหาค่าของ log กันนะครับ โดยมาดูจากตัวอย่างพวกนี้เลยนะอ่าถ้านักเรียนดูในหนังสือก็จะเป็นในหน้า สิบเจ็ด นะครับอ่าในหัวข้อนี้นะครับ โจทย์เขาจะกำหนดมาว่าให้ log สองฐานสิบก็คือตัวนี้ ศูนย์จุดสามศูนย์หนึ่งศูนย์ log สามฐานสิบก็คือตัวนี้ ศูนย์จุดสี่เจ็ดเจ็ดหนึ่ง นะครับ แล้วเขาให้หาค่าของข้อต่อไปนี้นะครับพวกนี้ซึ่งวิธีในการหา เราก็ต้องใช้สมบัติ log ในการหาด้วยนะครับ เช่นตัวแรกเนี่ยจะเห็นว่ามันเขียนว่า log หนึ่งส่วนสองฐานสิบนะครับ log หนึ่งส่วนสองฐานสิบเนี่ย เราก็ต้องดูก่อนว่าไอ้ log หนึ่งส่วนสองเนี่ยนะครับไอ้หนึ่งส่วนสองมันคือสองยกกำลังอะไรนะครับ เพราะเราต้องจัดรูปให้ให้เป็นตัวนี้กับตัวนี้ มีแค่สองตัวที่โจทย์เขาให้มาครับเห็นว่าหนึ่งส่วนสองมันคือสองกำลังลบหนึ่งถ้างั้นเราก็เลยเขียนตัวนี้ได้ ข้อนี้ก็เลยเขียนเป็น log สองกำลังลบหนึ่งนะครับฐานสิบถ้าฐานเป็นสิบเนี่ยเราสามารถละไว้ได้ไม่เขียนก็ได้นะครับ แบบเนี้ยสิบเราละไว้ได้ไม่เขียนเลยนะครับ โอเค พอกลายเป็นตัวนี้ปุ๊บได้ละก้อนนี้จะเห็นว่าเลขหลังล็อกมันยกกำลังอยู่ สามารถดึงกำลังมาข้างหน้าได้นะครับ จะกลายเป็นลบล็อกสองฐานสิบซึ่งโจทย์เขากำหนดมาให้แล้วว่าไอ้ล็อกสองฐานสิบเนี้ยก็คือ ศูนย์จุดสามศูนย์หนึ่งศูนย์ นะครับ แต่ว่าข้อนี้ก็คือลบ ศูนย์จุดสามศูนย์หนึ่งศูนย์ ได้ละตัวนี้นะครับ ก็ตอบแล้วนะครับอ่ะถ้าไปดูข้อต่อมานะครับ ข้อสอง ข้อสองตัวนี้นะครับ จะเห็นว่าโจทย์เขาบอกว่าล็อกหนึ่งส่วนสี่ฐานสิบนะครับ ก็ทำคล้ายๆกันนะครับทำให้เป็นไอก้อนพวกนี้ให้ได้เนี่ยหนึ่งส่วนสี่ก็คือสองยกกำลังลบสองนะครับ ถ้างั้นเราก็เลยเขียนเป็นล็อกสองยกกำลังลบสองและไอ้ลบสองตัวเนี้ยตบมาข้างหน้าได้นะครับ ฐานจะเห็นว่าไม่ได้ใส่ฐานแล้วนะเนี่ยสิบไม่ได้ใส่แล้วนะครับ ละไว้ได้นะ พอเอาสองตบมาข้างหน้าก็จะกลายเป็นสองล็อกสองได้เป็นก้อนนี้ โจทย์เขาก็ให้มาแล้วเนี่ยล็อกสองก็คือ ศูนย์จุดสามศูนย์หนึ่งศูนย์ ก้อนนี้ก็เปลี่ยนเป็นล็อกสองนะครับ ศูนย์จุดสามศูนย์หนึ่งศูนย์ ได้เป็นตัวนี้ครับ ศูนย์จุดสามศูนย์หนึ่งศูนย์ นะครับ คูณกับลบสองนะครับ ซึ่งก็จะได้เป็นลบ ศูนย์จุดหกศูนย์สอง โอเค ก็แค่นี้ตอบนะครับ แต่บางข้อเนี่ยอาจจะจัดรูปแบบมันไม่ใช่แค่เลขสองเฉยๆ เช่นข้อต่อมาข้อสามนะครับ ข้อสามเนี่ย โจทย์เขาบอกว่าล็อกหกฐานสิบนะครับ ล็อกหกฐานสิบอ่า เลขหกเนี่ยเกิดจากอะไรคูณกันล่ะ เกิดจากสองคูณสามนั่นเองนะครับ เราจะเห็นว่าเราเอาสองกับสามมาคูณกัน เราไม่ได้เอาเลขหลังล็อกมาบวกกันนะครับ เพราะว่าสมบัติของที่เลขหลังล็อกเนี่ย เลขหลังล็อกต้องคูณกันนะครับ เลขหลังล็อกบวกกันไม่มีสมบัตินี้นะ เราก็เลยเขียนให้อยู่ในรูปการคูณก็คือล็อกสองคูณสามฐานสิบนะครับ และไอ้สองคูณสามเนี่ยนะครับ หลังเลขหลังล็อกคูณกันก็คือล็อกบวกกันครับ ล็อกสองบวกกับล็อกสามครับ อันนี้ก็จะมีอีกสมบัติหนึ่งที่แปลงจากเลขหลังล็อกคูณกันก็เปลี่ยนเป็นล็อกบวกกันได้นะครับ จะเห็นว่าฐานไม่ได้เขียนเนี่ยก็คือฐานสิบทั้งคู่เลยนะครับ โอเค พอได้แบบนี้มาล็อกสองคือตัวนี้ ล็อกสามก็คือตัวนี้นะครับ ก็เอามาเขียน จะกลายเป็น ศูนย์จุดสามศูนย์หนึ่งศูนย์ บวกกับอีกตัวหนึ่งคือ ศูนย์จุดสี่เจ็ดเจ็ดหนึ่ง นะครับ เมื่อบวกกันแล้วได้เท่าไหร่เนี่ย ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ดแปดหนึ่ง นะครับ ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ดแปดหนึ่ง โอเค ตอบครับ อ่า ถ้ามาดูรูปแบบต่อมานะครับ ล็อกสิบแปด นะครับ ล็อกสิบแปด เนี่ย สิบแปด คืออะไรคูณกันนะครับ สิบแปด ก็ได้หลายแบบเลยนะ สามคูณ สาม สาม สอง นะ เก้า เก้า สอง สิบแปด นะครับ แล้วตัวนี้ก็เลยเปลี่ยนเป็นล็อกเก้า นะครับ ซึ่งเก้าก็คือสามกำลังสองใช่ไหม คูณกับสองนะครับ คูณกันก็เลยเปลี่ยนเป็นล็อกบวกกัน ล็อกสามกำลังสองบวกกับล็อกสองนะครับ ได้เป็นตัวนี้ ซึ่งล็อกสามกำลังสองเนี่ย สองตัวเนี้ยตกมาข้างหน้าได้นะครับ มันจะกลายเป็นสองอยู่ข้างหน้านะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเหลือแค่ล็อกสามเนี่ยเหลือแค่นี้ ล็อกสามโจทย์ให้มาแล้วนะครับ ศูนย์จุดสี่เจ็ดเจ็ดหนึ่ง ก็จะกลายเป็นสองคูณกับ ศูนย์จุดสี่เจ็ดเจ็ดหนึ่ง นะครับ ส่วนล็อกสองโจทย์ก็ให้มาแล้วนะครับ ก็คือ ศูนย์จุดสามศูนย์หนึ่งศูนย์ นะครับ ก็คิดเลขคูณเลขได้นะครับ เอา ศูนย์จุดเจ็ดสี่เจ็ดเจ็ดหนึ่ง เนี่ย คูณสองเข้าไป ได้เท่าไหร่เนี่ย แป๊บนึงนะ นี่ จะได้กลายเป็น ศูนย์จุดสี่เจ็ดเจ็ดหนึ่งเก้า เก้าห้าสี่สอง นะครับ เก้าห้าสี่สอง บวกกับตัวนี้ ศูนย์จุดสามศูนย์หนึ่งศูนย์ อ่า บวกกันจะได้เป็น สองห้าห้าสองหนึ่งอ่ะ หนึ่งจุดสองห้าห้าสอง อ่ะได้แค่นี้มาตอบนะครับ ครับ อ่ะต่อมา ครับตัวนี้ล็อกห้า นะครับล็อกห้าบางครั้งอาจจะมองลำบากเอ๊ะมีแค่เลขสามกับเลขสองนะครับมันบวกกัน อ้าว อันนี้คูณกันนะพูดผิด แต่ว่าเลขหลังล็อกมันบวกกัน มีไหม เลขหลังล็อกบวกกันไม่มี นะครับแสดงว่า เอ ห้า ตัวนี้ต้องมาจากตัวอื่น นะครับมีล็อกอีกตัวหนึ่งที่เรารู้นะครับเพราะทุกตัวที่เราเขียนเนี่ยมันคือล็อกฐานสิบหมดเลยเห็นไหม นะครับตัวหนึ่งที่เรารู้คือล็อกสิบฐานสิบไง ล็อกสิบฐานสิบคือหนึ่ง นะครับซึ่งมันเป็นเลขสิบแล้วห้าเนี่ยก็คือสิบหารด้วยสอง เราก็เลยเขียนเป็นล็อก สิบส่วนสอง นะครับถ้าหารกันก็เอาเลขหลังล็อกมา ลบกันนะครับ ล็อก สิบ ลบล็อก สอง นะครับเลขหลังล็อกหารกันก็เป็นล็อกลบกันนะครับได้เป็นตัวนี้ ตัวแรกล็อกสิบฐานสิบก็คือหนึ่ง ครับส่วนตัวต่อมาล็อกสองก็คือโจทย์ให้มา ศูนย์จุดสามศูนย์หนึ่ง นะครับลบกัน ก็ได้เป็นหกเก้าเก้านะครับ ศูนย์จุด หกเก้าเก้าศูนย์ ตอบ เห็นนะครับ อ่ะ ถ้าเป็นล็อกยี่สิบ อันนี้น่าจะได้แล้วนะ ล็อกยี่สิบก็เกิดจากอะไร เนี่ยก็เกิดจากสิบคูณสอง นะครับ อันนี้ไปลองทำดู ในข้อเจ็ดนะครับ ล็อก สองกำลังหนึ่งส่วนสี่ฐานสิบ นะครับก็จะกลายเป็น ล็อก สองกำลังหนึ่งส่วนสี่ อ่าฐานสิบฐานสิบนั้นไม่ใส่นะครับ อ่าเสร็จแล้วเลขยกกำลังเลขชี้กำลังเนี่ยก็ตกมาข้างหน้าก็จะกลายเป็น หนึ่งส่วนสองคูณกับ ล็อกสอง ล็อกสองโจทย์บอกมาแล้วนะครับล็อกสองก็คือ ศูนย์จุดสามศูนย์หนึ่งศูนย์ นะครับ ได้จุดนี้อ่ะแป๊บนึงนะนี่เขียนผิด สี่สิ อ่ะ ก็ กลายเป็นข้อนี้คิดเลขนะครับสี่ตัด ได้เป็นเจ็ด ห้าสองห้า ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดห้าสองห้า โอเคก็ได้แค่นี้นะครับ ข้อนี้ก็ตอบแค่นี้ นะครับอ่ะคราวนี้เรามาดูรูปแบบที่ฐานไม่ใช่ฐานสิบบ้าง เช่นข้อเก้านะครับ อ่ะข้อเก้า ล็อกแปดฐานสาม ล็อกแปดฐานสามเนี่ยเราสามารถเขียนเป็น ล็อกแปดหารด้วยล็อกสามได้ ล็อกแปดหารด้วยล็อกสามได้ นะครับ ซึ่งไอ้ล็อกแปดหารด้วยล็อกสามเนี่ย ล็อกแปดหารด้วยล็อกสามเนี่ยแปดก็คือสองกำลังสามถ้างั้น แปดเขียนเป็นสองกำลังสาม กำลังตกมาข้างหน้าก็จะกลายเป็น สาม ล็อกแปด หารด้วยล็อกสาม เขียนผิดอีกแล้วนะครับ สามหารด้วยอ่ะ สามคูณกับล็อกสองหารด้วยล็อกสามนะครับเพราะแปดคือสองกำลังสาม สามตกมาข้างหน้า อ่ะได้แค่นี้มาครับ ล็อกแปด ไม่ใช่ล็อกแปดล็อกสอง โจทย์ให้มาแล้วก็คือ ศูนย์จุดสามศูนย์หนึ่งศูนย์ ล็อกสามโจทย์ให้มาแล้วคือ ศูนย์จุด สี่เจ็ดเจ็ดหนึ่ง นะครับ ได้ค่านี้มา ที่เหลือคือต้องคิดเลขเองแล้วนะครับ อ่ะโอเค ครั้งนี้ก็จะค้างไว้แค่นี้นะครับ ข้อที่เหลือให้นักเรียนไปลองทำดูได้นะครับ สวัสดีครับ